นี่ค่ะ ตอนนี้ช่างทองกำลังรื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูข้างในกันเลยจ้า ตัวนี้คือมอเตอร์บัสเลสนะคะ หรือว่ามอเตอร์ล้อจักรยานไฟฟ้านะคะ
เนี่ยนะครับขนาดนี้ 60 โวลต์ 50 เฮิรตซ์
นี่ค่ะนี่เป็นตัวแรกของคลิปเลยนะคะ
500 วัตต์
ของช่องเลยเนาะ ที่ ลงช่องนะคะ แต่ว่าช่างทองก็เคยทำมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ล้อนี้เป็นล้อแรก ความกว้างของล้อประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ
9
9.5
ประมาณ 9.5 นะคะ ซึ่งหน้ายางใหญ่มากๆเลยนะคะ เราจะมาดูมอเตอร์ข้างในกันเนาะ
ถอดน็อตออก
นี่ค่ะน็อตตัวสุดท้ายแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาเปิดเลย นี่ค่ะ
มอเตอร์ไหม้นะครับ มอเตอร์ช็อตนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ช็อต มอเตอร์ไหม้นะ
มอเตอร์ช็อต มอเตอร์ไหม้แล้วค่ะ เซ็นเซอร์ก็ไหม้
ไม่รู้จะออกได้ไหม
นี่ค่ะเนาะตอนนี้ช่างทองได้ทำความสะอาดแผงแม่เหล็กเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้พันขดลวดเข้าไปแล้วนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองหมุนให้ดูช่างทองหมุนแม่เหล็กให้หนูดูหน่อยได้ไหม นี่ค่ะเนาะตัวนี้ล้อใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะเงาวิบเลยค่ะ ซึ่งจากที่เราถอดกันตอนแรกอะ สนิมเกาะเยอะมากๆเลยนะคะเนาะ นะคะ ตอนนี้สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเรา พันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาดูกันเป็นตอนเป็นตอนเนาะ ค่ะ นี่พันชุดแรกเข้าไปก่อนนะคะ ทำกันตอนกลางคืนเลยค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วก็จะเร่งงานออกให้ลูกค้าให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ค่ะเราก็มาดูกันต่อเลยนะคะตอนนี้ช่างทองกำลังขูดน้ำยาเคลือบลวดทองแดงออกนะคะเพื่อจะรอการบัดกรีหัวสายนะคะ เนาะ ค่ะแล้วเราบัดกรีหัวสายเสร็จจ้ำหัวสายเสร็จเราก็จะมาใส่เซ็นเซอร์นะคะรุ่นนี้เซ็นเซอร์จะใหญ่มากเลย ค่ะ ค่ะ เนี่ยช่างก็ได้พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อหัวสายใส่เซ็นเซอร์อาบน้ำยาก็แพ็คของส่งมอบลูกค้าได้แล้วค่ะ รุ่นนี้ล้อใหญ่มาก ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อหัวสายเลยจ้า ตอนนี้ช่างทองกำลังวัดหัวสายอยู่นะคะ วัดคู่ยู
อันนี้เราก็รวมเลยนะครับรวม3 เส้น มอเตอร์นี้เราก็ ก็ต่อเข้าเป็นสายออกนั่นแหละ ครับ เราก็ต่อสายออกเลย เป็นเหลือง ก็เป็นยู
เหลืองเป็น U ค่ะ
เขียวก็ V
เขียวเป็น V แล้วก็น้ำเงินเป็น W ค่ะ
W แล้วก็เอามัดรวมเก่าหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเชื่อมความ
ค่ะ บัดกี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อเซ็นเซอร์อีกฝั่งหนึ่งกันเลยจ้า
เก็บหาสายก่อนนะ เซฟก่อนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการใส่เซ็นเซอร์แล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่างทองหันมาทางนี้ได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ค่ะ เซ็นเซอร์ก็จะเป็น หน้ากว้างแล้วก็ตัวใหญ่กว่าที่เคยลงคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วช่างทองก็จะ save นะคะ กันช็อตค่ะ หันเสร็จแล้วนะคะ ขดลวดสวยมาก ค่ะ สายเซ็นเซอร์ก็จะออกมาเป็นสายไฟเข้าล้อมอเตอร์บัสเลส 4 5 สีนะคะ เราต้องลองนะคะ แล้วพอเราใส่เซ็นเซอร์เสร็จเราก็จะ ยิงซิลิโคนทับไปอีกนะคะ
ดันลงมา
พอเราตัดกระดาษได้ที่แล้วก็ให้เราดันลงมาเลยนะคะ คราบดำๆคือซิลิโคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ cable tie รัด save ไว้อีกนะคะ
ตั้งแต่สีแดง บวก
ขออภัยเสียงรบกวนเหมือนเดิมเลยค่ะ ร้านเมียช่าง
เชื่อมที่สายไฟกัน
เปิดอยู่ริมถนน มันก็จะมีเสียงรถรบกวนตลอดเวลาเลยนะคะ ช่างทองบอกว่าให้เชื่อมที่สายไฟก่อนนะคะ แล้วมันจะเชื่อมง่ายเนาะ เดี๋ยวดูนะคะ
แล้วก็ลบนะครับ แล้วก็จะทำการ ใช้สายรัดนะครับ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเซฟ เก็บความเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาอาบน้ำยาต่อเลย เราก็เซฟด้วย cable tie นะคะ แล้วก็ต้องยิงซิลิโคน
แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับเช็คขาก่อนนะครับว่ามัน แตะเหล็กหรือเปล่านะครับ เช็คขาว่ามันโดนเหล็กหรือเปล่านะครับ
ขาเซ็นเซอร์ต้องไม่โดนอะไรนะคะ
ใช้ขานะ ต้องไม่ให้โดนเหล็กนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการยิง
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำยากันเลยค่ะ ตอนนี้เรายิงซิลิโคนเสร็จได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาอาบน้ำยามอเตอร์เลยค่ะเนาะ น้ำยาที่อาบเป็นน้ำยาตองหนึ่งแห้งเร็วนะคะ ตอนนี้มืดแล้วค่ะเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันจะมีแสงวูบวูบวาบวาบนะ ค่ะ เราก็อาบให้ทั่วเลยนะคะ อาบทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนประกอบมอเตอร์บัสเลสตัวนี้เลยค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปแพ็คของส่งลูกค้าเลยจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะอาบทั้งสองด้านเลยนะคะ น้ำยานะ แต่ว่าให้หยดเท่าที่ช่างทองหยดเลยนะคะ เขาจะได้ซึมง่ายๆนะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพันมอเตอร์บัสเลสตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราจะประกอบแล้วค่ะ
แปะตรงไหน กดไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันหลุด
ให้ดูนะคะ มันเป็นสนามแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวมันจะดูดดัง บบเลยนะคะ ค่ะ เราต้องใส่ทีเดียวให้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งถ้า FC ติดตาม มอเตอร์บัสเลสตัวนี้ ล้อจักรยานไฟฟ้าตัวนี้จะรู้เลยนะคะว่า ขั้นตอนแรกๆเลยอะเราต้อง รอเวลานะคะ ซึ่งสนิมมันจะเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์คลิปที่เราทำความสะอาดให้ได้รับชมนะคะ ว่าความหนาของสนิมมันเยอะมากๆนะคะ และช่างทองก็สามารถถอดออกมาซ่อมได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะประกบฝาก็ให้เราทากาวซิลิโคนนะคะ รอบๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทาตามช่างทองได้เลยจ้า กาวซิลิโคนตัวนี้จะกันน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำเข้ามอเตอร์นะคะ เพราะเป็นมอเตอร์ล้อเนาะ ก็ต้องทานะคะ เซฟไว้นะคะ ส่วน FC ท่านใดสนใจที่จะส่งล้อจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์บัสเลสล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาให้เมียช่างซ่อมก็ติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเมียช่างจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ เนาะ ซึ่งช่างทองจะพันเป็นขดลวดทองแดงนะคะ เข้าไปเนี่ยค่ะ ที่มอเตอร์เนาะ นะคะ ถ้าร่องมันสามารถเพิ่มรอบได้ลูกค้าก็สามารถบอกให้ช่างทองเพิ่มรอบได้นะคะ ก็จะพิจารณาตอนที่เรา แกะแม่เหล็กออกมาแล้วนะคะเราถึงจะบอกได้ว่าเราจะสามารถเพิ่มรอบเพิ่มความแรงได้ไหมนะคะอยู่ที่ล้อมอเตอร์ของ FC นะคะ ว่าจะทำได้ไหมเนาะ ค่ะ ก็ทาประมาณนี้แล้วก็ประกบลงไปแล้วก็ขันน็อตเลยค่ะ นะคะทาทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่คืออีกฝั่งหนึ่ง เนาะ
นะครับ ก็ใช้วิธีเคาะลง นี่ก็ขันน็อตได้เลยนะครับ น็อตก็ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ4 มิล
น็อตเป็นหกเหลี่ยม4 มิลขันนะคะ ย้ำให้ตึงทุกตัวเลยนะคะ ให้แน่นนะคะ ต้องแน่นนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ทากาวเหมือนเดิมจ้า
แล้วก็
แล้วก็ประกบลงไปเลยค่ะ ใช้เป็นค้อนยางนะคะ ค้อนที่ไว้
ค้อนยาง
สำหรับพันมอเตอร์ค่ะ
ค้อนยางหรือไม้ก็ได้นะคะ
ค้อนยางหรือไม้ก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็ต้องหาอะไรรองนะคะ เพื่อจะตีลงไปอีก เผื่อข้างล่างเขาลงไม่สุดด้วยค่ะ แต่เราก็สามารถเคาะลงไปได้เลยค่ะ
อ่ะ
ขันน็อตเลยจ้า ใส่ให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยย้ำพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ เราก็มาย้ำน็อตให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คลงกล่องกันเลยจ้า แพ็คกันกระแทกด้วยนะคะ
นะ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ
แม่เหล็กมันใหญ่นะครับ มันต้องใช้การจับเพลาไว้ก่อนนะ
ตัวนี้แม่เหล็กมันใหญ่มากเลยนะคะ เราไม่สามารถเอามือหมุนได้เลยนะคะ ต้องใช้ปากกาจับเพลาไว้นะคะ แล้วก็หมุนนี่นะคะ หมุนได้ตามปกติ ถ้าเป็นล้อ 14 12 อย่างเงี้ยค่ะ สามารถเอามือหมุนได้เลยเนาะ
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ทุกอย่างก็ปกติดีนะ
ทุกอย่างปกติพร้อม ส่งลูกค้าได้เลยจ้าเนาะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเมียช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเมียช่างจะพาไปซ่อมอะไร โปรดติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า